ครับสวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ทุ่งนาลุงพลนะครับผม อ่ามา อัปเดตนะครับ อ่าตรงลานองค์ปู่นะครับว่า อ่าตรงที่ รอบๆองค์ปู่นั้น ปลูกหญ้าเสร็จหรือยังนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ไปกันครับผม โอ้นี่ก็คือ ช่างปลูกหญ้านะครับผม โอ้โหหญ้าสวยมาก
เออพ่อบอกเบอร์ก็ได้ตัว
สวยงามมากเลยนะครับปลูกหญ้า
เบอร์โทรศัพท์นี่แหละ มันจะเข้าไลน์ได้เลย
ปลูกหญ้าเสร็จแล้วเนาะ
อืม
ศูนย์แปดห้า
วันนี้เสร็จของวันนี้นะครับหญ้า หญ้ารอบองค์ปู่เลย โอ้ ปลูกหญ้าอย่างสวยเลยนะครับผม บริเวณ ตรงช่วง หญ้าตรงลานเนาะ โอ้ สวยสวยครับสวย สวยมาก หญ้า ปลูก เป็นแถบเลย เป็นหญ้าแท้ๆนะไม่ใช่หญ้าเทียมเนาะ เป็นหญ้าแท้ๆเป็นหญ้าแท้ๆครับผม ปลูกก็ แล้วก็รดน้ำเนาะรดน้ำเสร็จแล้วก็น่าจะ เรียบร้อยเลย โอ้สวยงามมากเลย อืม เนี่ย ก็เป็นการปรับภูมิทัศน์นะ ภูมิทัศน์รอบๆฐานองค์ปู่นะครับผม ก็โอ้สวยงามมากเลย นะ วันนี้ก็จะเป็นการปรับภูมิทัศน์ของ หญ้ารอบองค์ปู่เนาะ ส่วนส่วนนี้ยังไม่ได้ปูยังไม่ได้ปูก็คือพรุ่งนี้น่าจะปูต่อนะ ถามช่างดูแล้วนะครับผม ช่างบอกว่าพรุ่งนี้ก็จะปูต่อนะ เนี่ยเขาเขาเตรียมดินไว้เรียบร้อยนะลงแกลบลงอะไรเรียบร้อยนะ อ่า ลงแกลบเรียบร้อย พรุ่งนี้ก็คงปูเสร็จนะครับผม วันนี้เอาปูแถบด้านนู้นก่อนเนาะ อีกแถบด้านหนึ่งก็ยังไม่ได้ปูเนาะ อ่า เพราะว่ารอหญ้าอยู่นะต้องใช้หญ้าจำนวนมหาศาลพอสมควรนะ โอ้ ครับใช้หญ้าเยอะ โอ้หมดดินไปหลายกระสอบเหมือนกันเนาะ
ตารางเมตรหนึ่งใช้สอง
เหรอ โอ้มาจากไหนกันครับ มามาปลูกหญ้าเนี่ย
สวนไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับอยู่บ้าน
รับจัดสวนบ่
ครับผม
โอ้
จัดสวนด้วย
เป็นรับจัดสวนนะครับผม อ่าปลูกหญ้าพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จเนาะ
พรุ่งนี้น่าจะเสร็จครับหญ้าน่าจะมาถึงสายๆ
รอบเลย อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าเพิ่มเติมไปเนาะ
ตอนแรกนึกว่าปูหญ้าเทียม
อ๋อ
<laughs> อ่ะเป็นหญ้าจริงๆนะครับผม
หญ้าญี่ปุ่น
อันนี้เป็นหญ้าญี่ปุ่นใช่ไหม คือมันโอกาสที่มันจะติดเนี่ย
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
แต่ว่าในระยะเวลานี้คือ
อืม
เราก็ต้องรดน้ำเขาเยอะๆหน่อยนะครับ
ครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยรดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็น
อืม อืม
หลังจากนั้นแล้วเขาก็จะเริ่มเขียวเราก็ไม่ต้องรดบ่อยแล้ว
เราไม่ต้องลดบ่อยคือมันเริ่มหญ้าไอ้รากมันเริ่มฝังใช่ไหม
ใช่ครับรากเขาจะเริ่ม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 ฝังลงลงไป
อ่า ครับ ครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งที่ที่ผมที่ที่เคยไปทำนะครับ
ครับ อืม ก็หญ้ามันฝังก็เราก็ ไม่ต้องลดบ่อย
ใช่ครับ
ช่วงแรกมันอาจจะยังไม่ยังไม่ติดเนาะยังไม่ติดดินก็เรียกว่ายังไม่ติดดิน คล้ายๆว่ามันก็ต้องต้องทำความคุ้นเคยกันกับดินด้วยเนาะ
เพราะว่าหญ้านี่เขาเขาใช้วิธีการแซะขึ้นมาเนาะ
อืม
รากมันก็จะขาด
อืม เพราะฉะนั้นก็ต้องรอให้ รากของมันงอกขึ้นมาใหม่
ใช่ใช่ครับผม
อืม เพิ่งรู้นะครับผม ถ้าถ้าถ้าไม่ได้มาทำ YouTube ก็คงไม่รู้นะว่าการปลูกหญ้านี่ต้องประมาณนี้ อ่าแล้วถ้าใครสนใจที่อยากจะ